สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าจังหวัดลำพูนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ขณะนี้ ทีมวิทยากรนครหริภุญชัยร่วมกับกลุ่มช่างสี่หมู่ได้มา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมีการบวงสรวงตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ คณะวิทยากรนครหริภุญชัยมาจากแปดอำเภอครับ มาร่วมพิธีบวงสรวงองค์เจ้าแม่จามเทวีนะครับ ประกอบกับผู้นำแปดอำเภอนะครับ แต่งตัวสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ตั้งหน้าเป็นผู้จายแม่ยิงนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปจะไปพอขอผู้จายบนห้องนะครับ อ้าวตอนนี้ผู้ชายก็มีครับ มีน้องแม่หญิงเพิ่มแห่งคนหนึ่งเนาะ โอ้สุดยอดเลย อ่าขอให้ทุกท่านที่มาวันนี้เฮงๆรวยๆเนอะ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ อาอนุโมทนาบุญไปกันนะครับ